สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้มีการซ้อมโชว์ โชว์อะไรนะ ติดตามกันนะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูกับห่างๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่าจะได้ตื่นเต้นกันนะฮะ เป็นเพลงอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า ให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เพลงอะไรทุกคน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมุฟเข้ามา แถวนี้ขึ้นนั่งขึ้นไปเฉยๆ เซตล็อกอะไม่ต้องมุฟเข้ามา แค่อีหอเซตอีหอนี่มาเฉยๆใช่พวกนี้ก็ขยายออก หยุดนอกอย่าเผลอคือเดินก่อนนะ แล้วก็มาร้องอีกท่อนหนึ่งค่อยเอาท่าใส่เข้าใจไหม เอาท่าเก่าเลยเอาท่าเก่าเพลงนี่แหละ ท่อนจะจบนะท่อนจะจบ
ทุกคนได้ยินไหมว่าเป็นเพลงอะไร
เราจะขึ้นเพลงใหม่
ผมไม่อยากให้ทุกคนได้ยินเลยนะ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เดินขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม เออ ได้ไหมทันไหม เดินขึ้นไป แล้วก็หยุดนอกเลยนะโอเค
ขออภัยนะไอบ่อย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย
ใช่ หยุดนอกนี่เอาของแอนเอาของแอนแล้วเราก็ไปสวนแอนอีกรอบใช่ หมุนหมุน หรือพวกเธอจะสวนแถวหน้า สวนใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันว่างอยู่ใช่ไหมสองล็อกใช่ไหม สวนเลย สวนแล้วก็ไปขึ้นท่านั้นเอาใหม่ค่ะเอาหยุดนอกอย่าหยุดนอก หมุนก่อนหมุนก่อน สวนทั้งหมดเลย ยกเว้นเซตบันได สวนเลยสวนเลย สวนเลย ใช่หนึ่งกับสองสวน แล้วก็หมุนก่อนนะ
เป็นไงทุกคนตื่นเต้นกันไหมจะเป็นโชว์อะไรคอมเมนต์ซิว่าเป็นโชว์อะไรฮะ
ออกดิ
เหมือนทุกคนไม่รู้เลยนะครับเหมือนทุกคนไม่รู้เลยช่วยคอมเมนต์หน่อย
รถเข้ามาอีก เออไม่รู้ไม่รู้
ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าคือเพลงอะไรโชว์อะไรโชว์ใหม่ของใคร
อย่าไปกวนผู้ชายถ้าเรา
ใครตอบได้เอาหัวใจไปเลยนะครับ
ใช่ แล้วหมุนสองรอบไหมอ่ะจะพอดีนะเออ
โชว์นี้ต้องอลังการแน่นอนเลยสวยงาม perfect สมบูรณ์แบบทั้งร้องเล่นเต้นดนตรีนะฮะ
อย่าไปกวนผู้ชายนะ ผู้ใดคุยอย่าไปไกลเขา
เป็นเพลงที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นะเพลงอะไรเพลงอะไร <laughs> พูดเหมือนทุกคนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้างกันหน่อยเนาะให้ทุกคนลุ้นๆกันแล้วกันนะดูโชว์ใหม่เตรียมตัวดูโชว์ใหม่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวถ้าดีลเลอร์ประสิทธิ์ศรีถ่ายได้เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะเพลงติดลิขสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าช่องดีลเลอร์ประเสริฐศรีไม่ได้ซีเรียสอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่มาคุยกับแม่ แม่สวัสดีครับมาตั้งแต่กี่โมงแม่
สวัสดีจ้ามาตั้งแต่6 โมง5 โมงครึ่ง
มาตั้งแต่6 โมงเลย
5 โมงครึ่งใช่ไหม
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านเลยบ้านอีลำไปบ้านโคกลางใหญ่
ไกลไหมไม่ไกลโอ้
บ่ 3-4 กิโลนี่
สอดแจ้งบอกวันนี้
แต่ว่านั่นละนอนอยู่นี่แหละ
นอนอยู่นี่เลยเนาะ
เออคือครับ
เสือพอไหมเนี่ยพอนอนไหมเนี่ย
นะพ่อ
พอเนาะ อ๋อมากันหลายคนเลยเนี่ย
จ้าเดี๋ยวเขาก็มา
วันนี้มาเชียร์ใครแม่เนี่ย
จักแล้วจักผู้ใดบูสิก็สิเสียบ่ทุกคนตัวล่ะ
แหม อุทุมพรมาบ่อยมากเลยนะแม่เนาะสาวน้อยมาบ่อยจริงๆเลย
เออ สิเสียบ่ทุกคนนั่นน่ะก็มานํกันก็ฮักบ่ทุกคนเนาะ
อ๋อ กินข้าวอะไรเนี่ย
กับแนวกับ ย่านมันหิวยามกำลังฟังลำม่วนๆบัดสิหิวไปสิ
<laughs> ระหว่างลำกับเต้ยชอบแบบไหนแม่
ซอยเด้อซอยเต้ย
เต้ยเอาม่วนอย่างเดียว
เออมันจังบ่ง่วงนอน ไปให้มันนาให้ห่านทะลุเบิ่ง
สาวน้อยเขาเสด็จอย่างเดียวอยู่แล้ว
เออ
สาวน้อยเสด็จ เนาะ เอาแม่
ดังจนว่าเนาะหลานเนาะ
เออ
ดังจนว่า
เออ อ่ะแม่ม่วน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 เด้อวันเนี้ย
จ้า
มารอตั้งแต่หัววันเลยเนี่ย
จ้ามาตั้งแต่บ่ทัน6 โมง ให้เด็กน้อยมาส่ง5
<laughs>
โมง
โอ้5 โมงเลย
จ้าตั้งแต่แดดอยู่
ตั้งแต่แดดเอ้าเดี๋ยวใกล้จะเล่นละ
จ้าจ้าจ้า
อะไรนะ
สิเล่น 2 ทุ่ม
3 ทุ่ม 3 ทุ่มมาเลย
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
นี่มันจะทุ่มแล้วนี่
เขาจ้างเท่าไหร่
ก็300,000ขึ้นนะแม่แต่ไม่รู้300,000เท่าไหร่
เบิ่งให้แม่ถามเนี่ยเด้อสัมภาษณ์เนี่ย
หลายคน
อันเขาจ้างสิเขาได้ผู้ละหลายบ่ล่ะ
ค่าตัวใช่ไหมค่าตัวก็แล้วแต่ แดนเซอร์อะไรก็500ขึ้นอ่ะ
โอ้ก็ดีเลย
500ขึ้น
นางเอกได้หลายปานใด
ไม่แน่ใจเหมือนกันแม่
สิว่า5,000บ่นางเอก
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
หรือมานะเขาเราก็บ่รู้รายละเอียดปานใด
มันค่าตัวบ่เท่ากัน เนาะ
พระเอกชื่อจั่งใดก็บ่อยบ่
อะไรนะ
พระเอกชื่อจั่งใดก็
บ่สิได้ใช่หยังว่าคนละวง
คนละวงพระเอกวัดศิวดลมีหลายพระเอกพระเอกใหม่พระเอกน้อยนางเอกใหญ่ไอเด็กน้อยมีหลายคน
บ่ โอ
แล้วก็จะมีอีกวงหนึ่งนะ
้ แต่ก็มานำกันเบิดบ่
ใช่แล้วก็จะมีใหม่อีกวงหนึ่งนะ
อ๋อ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ
สาวน้อ้ยสองก็แหละ
โอ้
เปิด31 สิงหาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
งานผู้ค่ายเขาก็สิจัดเขาก็สิจ้างมาอีกผู้
อ่า
บ่
ค่ายบ้านอีลำน่ะ
อ่า
ผู้ขายเรามักจ้างผู้ขายบัดนี้ลำเนาะเราก็เป็นอันนี้อยู่แล้ว
อ่า ใช่
เราเป็นโปกใหญ่อยู่แล้วแล้วจ้างแต่
มันเป็นผอโรงเรียนสิ
แล้ว
อืม
จ้างแต่บอยศิริชัย
อ๋อวันนี้เคยดูสาวน้อยไหมเนี่ยเคยดูสาวน้อยมาก่อนไหม
บ่
นี่วันแรกเนาะ
จ้า
เอาเลยรอดูเลยวันนี้
จ้า จ้าบ่เมื่อง่ายดอกสินอน
รู้ไหมว่าสาวน้อยมาเล่นอุทุมพรนี่บ่อยมาก
อ๋อบ่ได้ไปแล้วมันไกลอ่ะ
เป็นสิบเป็นสิบกว่างานเราเนี่ย
อืม
เล่นกลับไปกลับมาบางทีเล่นติดๆกันเลยนะ อ้าวแม่
จ้า
ม่วนๆเด้อ
จ้าโชคดีเด้อล่ะเด้อ
จ้าจ้า เออครับครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่ะแม่บอกว่ามาดูครั้งแรกนะฮะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ